कौन है ये? ओए कौन है? ओए ओए।
Sim, cara, tem que respeitar.
Pittu को पकड़, क्या कर रहा है?
พินทุและครอบครัวได้ย้ายหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวง กลับมายังชนบทบ้านเกิดของพวกเขา ที่นี่แม้จะไม่มีอะไรมากนัก แต่ชีวิตที่สงบเรียบง่ายแบบนี้ กลับเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ เพราะว่าเข็ดหลาบกับความวุ่นวายในเมืองแล้ว ระหว่างเดินเท้าจะเข้าหมู่บ้าน ที่สงสัยว่าทำไมแถวนี้มันเงียบกันไวจัง เขาก็ได้พบเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งนั่งล้มอยู่ข้างทาง กลัวว่าจะถูกงูกัด จึงรีบเข้าไปสอบถามจะช่วยเหลือ แต่พอเธอหันมาแล้ว ก็เห็นว่าเด็กหญิงกำลังยิ้มกว้างมาให้ ด้วยฟันที่แหลมคมราวกับสัตว์ร้าย ตัดกับริมฝีปากที่ดำสนิท ดวงตาสีขาวเบิกจ้องโตมาไม่กระพริบ แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าเธอจะโดนงูกัดแล้วนะครับ ดูท่าแล้วเธอจะกินงูสดๆเสียมากกว่า เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องแปลเพิ่ม ก็วิ่งหนีสิครับจะรออะไร
ओए भाई ये कौन बैठी यार? कौन है ये? ओए कौन है? ओए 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 भाई यार कसम से, ओए ओए वहीं पे बैठी भाई, ओए बीच रास्ते पे कौन?
หนุ่มๆสามคนนี้ได้บุกลุยเข้าไปในบ้านร้างกลางป่าลึก บรรยากาศตอนนี้วังเวงชวนขนหัวลุกสู้ ชาวบ้านให้ข้อมูลมาว่า บางครั้งจะเห็นหญิงสูงวัยที่เคยเป็นอดีตเจ้าของบ้านหลังนี้วนเวียนอยู่ ทั้งๆที่เธอก็ตายไปได้หลายปีแล้ว ขณะที่กำลังสำรวจบ้านอยู่นั้น หนึ่งในพวกเขาก็บังเอิญถ่ายติดกับร่างของหญิงชราผมขาวรุงรัง เธอยืนมองมาทางเขาอยู่นิ่งๆ ไฟฉายที่กำลังส่องไปทางเธอนั้น เกิดกระพริบขึ้นเพราะอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่ามือสั่น หรือมีพลังงานมารบกวน พอเขาหันหน้าไปเรียกเพื่อน มองกลับมาที่หญิงชราอีกครั้ง ก็กลับกลายเป็นว่าตรงนั้น กลับกลายเป็นหนึ่งในทีมงานซะอย่างนี้ เขาไม่ได้ตาฝาดแน่ เพราะกล้องก็ยังถ่ายติดแบบนั้นอยู่
Ó, barulho aí, Jefinho. Tu ouviu, Jota? Oxi. Não, nada, cara, nada. Coisa da, coisa da minha cabeça. Nada.
ตากล้องเหมือนจะเริ่มกลัว เขาพยายามขอให้ทุกคนหยุดแค่นี้ และพากันกลับออกไปจะดีกว่า แต่เพื่อนๆที่ไม่ได้เห็นแบบเขา ก็ตอกกลับมาว่าอย่ามาป๊อต นี่มาล่าท้าผีนะเว้ย ใจให้มันถึงถึงหน่อย แล้วจู่ๆประตูก็ปิดต่อหน้าทุกคน อีกสองคนจึงเริ่มบอกว่าเสียวเว้ย แล้วก็ชวนกันว่ากลับก่อนก็ดีนะ ต้องแวะซื้อกับข้าวให้เมียด้วย มาเป็นห่วงเมียกันซะอย่างนั้นในตอนนี้
Passa, cadê o K dois? Deixa eu pegar o K dois pra vocês ver como é que tá a energia, gente.
Ô, Jota, tu sabe que uma, uma vez que tu sentiu com isso aí, na verdade, aquela vez que eu senti lá na Mulher de Preto. Cara, tu tem que se respeitar se tu tá dando sinais que tu não, não, não quer ir pra frente.
Tu não acha, Jota?
Era só não ir, pô. Era só não ir, velho.
แต่เมื่อคนหนึ่งในทีมกำลังจะผ่านหน้าต่าง ก็มีมือยื่นออกมากระชากเขาทันที เจอแบบนี้เข้าก็ถึงกับพากันกรีดลั่น
Cara, mas não é assim, cara. Tu tem que respeitar.
สองหนุ่มมาถึงหน้าบ้านร้างแห่งนี้ ที่เชื่อกันว่ามียินหญิงอาศัยอยู่ เพื่อตามหาเพื่อนของเขาที่เคยได้เข้าไปด้านใน และเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ทั้งสองเดินลัดเลาะดูไปรอบบ้าน แล้วก็ได้เห็นเพื่อนของเขาที่ห้องหนึ่ง กำลังพิงหน้าต่างแลดูทรมาน ทั้งคู่จึงไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปด้านในเพื่อช่วยเหลือในทันที ก่อนจะได้พบว่าเพื่อนของเขากำลังเอามือบีบคอของตนเองอยู่ เหมือนถูกอะไรสิงอยู่ไม่ใช่ตัวเขา ก่อนจะอาเจียนออกมาอย่างรุนแรง เมื่อเห็นเพื่อนอาการไม่ดี จึงพยายามจะอุ้มประคองไว้ด้านหลัง แต่เขาก็ดิ้นจนหลุด และชักตัวเกร็งด้วยท่าทีที่ผิดปกติ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังพยายามทำร้ายเพื่อนที่เข้ามาช่วย ก่อนที่จะหนีหายขึ้นไปชั้นบน
बिट्टू बिट्टू को पकड़, क्या कर रहा है ये? बिट्टू को पकड़ और जो बेटा मुड्डी पे, मुड्डी पे बेटा, बिट्टू बिट्टू पकड़ पकड़ पकड़, कहाँ गया?
ทีมงานก็ได้ตามขึ้นไปติดๆ แต่ตามหายังไงก็ไม่เจอ พากันคิดว่าควรจะลงไปดูด้านล่าง กลัวว่าเพื่อนจะกระโดดลงไปขาหักอะไรแบบนั้น แต่คนที่วิ่งนำอยู่ ก็เหมือนจะถูกอะไรบางอย่าง ผลักจนเขานั้นล้มลง
तीन की जान जाए उससे छह एक की जान जाना जरूरी है। क्या हो गया, क्या हो गया हैं?
เมื่อมาถึงด้านนอก ก็มองหากันว่าจุดไหน ที่เขาควรจะวิ่งหนีไปอยู่ได้ แต่พอเงยหน้าขึ้นไปที่ระเบียงก็ต้องตกใจ เพราะเพื่อนของเขากำลังลอยอยู่ด้านบน แขนขาห้อยลงมาอย่างอ่อนแรง ในลักษณะที่เหมือนถูกใครอุ้มไว้
पीछे क्या उसके पास चलना है यार, उसको लेके आना है तो लाओ, नहीं तो फिर क्या करे। देखो वो फेंक रही है उसको वहां से, अर्जुन भाई नीचे फेंक देगी।
พวกเขาขึ้นบันไดกลับไปที่ชั้นสอง คราวนี้มองกลับไปก็เห็นว่าเพื่อนของเขากำลังถูกลากโดยยินตนหนึ่งอยู่
क्या हुआ?
इधर इधर इधर। तू लेके जा रही भाई।
จนเมื่อลงมาถึงด้านล่างอีกรอบ ตอนนี้ประตูก็เปิดไม่ได้แล้ว คงเป็นยินที่ใช้อำนาจขังพวกเขาเอาไว้ที่นี่ และเมื่อไม่มีทางออก จึงต้องลงไปนั่งพนมมือขอขมายิน ที่ล่วงเกินและขอให้ปล่อยพวกเขาไป น่าแปลกที่หลังจากนั้น ประตูก็เปิดออกเองอย่างง่ายดาย และเมื่อกลับออกมาได้แล้ว ก็คงต้องแบกเพื่อนไปโรงพยาบาลก่อน เมื่อได้ข่าวลือมาจากเว็บบอร์ด ว่ามีคนแอบมาทำพิธีอัปมงคล เชื่อว่าอาจจะเป็นพวกลัทธิบูชาปีศาจ หรือไม่ก็ซาตาน ลักลอบมาใช้สถานที่แห่งนี้ ทีมงานจึงเดินทางมา เพื่อสำรวจตรวจสอบว่าข่าวนั้นจะเท็จจริงแค่ไหน เมื่อเข้ามาใกล้ซากอาคาร ก็เริ่มได้ยินเสียงพึมพำไม่รู้ศัพท์ ฟังแล้วก็เหมือนว่ามีคนกำลังสวดอะไรบางอย่าง
Opa. Que isso? Parece que tá, a voz tá andando em volta da...
พวกเขาเดินสำรวจ ลึกเข้าไปจนเจอเข้ากับห้องหนึ่ง ที่มีการวาดสัญลักษณ์ของลัทธิอะไรบางอย่างอยู่เต็มกำแพง พร้อมกับวงแหวน ที่เหมือนจะเป็นตราอัญเชิญอยู่ตรงพื้น อยู่ๆวงแหวนก็มีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมา ปรากฏร่างของปีศาจที่มันจับตากล้องคนหนึ่งเอาไว้ เมื่อเขาดิ้นหลุดมาได้ ร่างปีศาจดังกล่าวก็หายไปอีกรอบไฟเริ่มมอดดับลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีมงานอีกคนได้จับภาพปีศาจตนนั้นได้อีกครั้ง ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะเป็นอิสระแล้ว พวกมันไล่ตามพวกเขามาติดๆ จนเมื่อออกจากตัวอาคารได้ สิ่งนั้นก็หายไป ราวกับเป็นเพียงภาพลวงตาในภูเขาของเขตรัฐเพนซิลเวเนีย มีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่เธอก็ได้ให้ข้อมูลว่า ไม่เคยแม้แต่จะคิดเลยสักครั้ง ที่จะเข้าไปในป่าเลยเพียงคนเดียว โดยเฉพาะในเวลากลางคืน แต่วันหนึ่งนั้น เธอเผลอเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ ทำให้แมวสุดรักนั้นหนีออกไปได้ เธอไม่มีทางเลือกจึงต้องวิ่งตามมันไปในความมืด แต่ตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ระหว่างนั้นเอง เธอได้เหลือบไปเห็นแสงสีแดง ที่สว่างวาบอยู่ในความมืด เจ้าของแสงสว่างนั้น มีลักษณะการเดินคล้ายมนุษย์ กำลังถือตะเกียงสีแดง เดินอยู่ท่ามกลางแมกไม้ยามค่ำคืน แต่สิ่งที่น่าตกใจเลยก็คือ ร่างนั้นไม่มีเนื้อหนัง ไม่มีติดอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว หญิงสาวได้เห็นดังนั้น ก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ เพราะหากนำไปเล่าก็คงไม่มีใครเชื่อเป็นแน่
What is that? What the fuck?
ชายมุสลิมท่านนี้ได้ฟังมาจากชาวบ้านใกล้ๆ พูดถึงร่างสีดำคล้ายคน ที่ชาวบ้านแถวนี้มักจะเห็นกันเป็นประจำ เขาจึงมายังที่เกิดเหตุ เพื่อจะลองตรวจสอบดูสักหน่อย ระหว่างที่กำลังเดินสำรวจ กล้องก็จับภาพของร่างคล้ายคน กำลังเดินอยู่ไม่ไกลนัก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ทันสังเกตเห็น
يشوفون حرمة حرمة سوداء لابسة عباية، كانوا يشوفونها وتمشي، يقول تقريبا.
เดินมาอีกห้านาที ก็พบกับร่างดำนั้นอีกครั้ง เขายังคงไม่แสดงท่าทีเหมือนเห็นอะไร และเดินผ่านมันไปในที่สุด แต่แล้วก็ได้เจอมันอีกรอบ คราวนี้ดูเหมือนเขาจะมองเห็นมันแล้ว เขาทักทายเพราะคิดว่าเป็นคน จนเมื่อเข้าไปใกล้ ถึงรู้ว่าไม่น่าจะใช่คนนี่นา จึงวิ่งหนีออกมาแบบสี่คูณร้อย
من أنت اللي هنا؟ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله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 .
ชายสองคนได้ปีนเข้าไปในตึกร้าง ผ่านช่องระบายอากาศด้านบนด้วยความทุลักทุเล อาคารแห่งนี้เคยถูกใช้เป็นห้องจัดงานเลี้ยงมาก่อน แต่อยู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้น นับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรง บางครั้งถึงขั้นเห็นร่างปริศนา ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่าเอาดื้อๆ ในห้องที่พวกเขานั้นลงมา มีกระดูกของอะไรบางอย่างกองอยู่กับพื้น เมื่อเข้ามายังห้องถัดไปก็พบว่าเป็นห้องจัดงานเลี้ยงที่ค่อนข้างใหญ่ แต่อยู่ในสภาพรกและพังยับ แถมยังมีกลิ่นเหม็นรุนแรงอีกด้วย
कितना ऊपर था। ओए ये ये क्या है? ये क्या है? हड्डी है, हड्डी है।
อยู่ๆประตูด้านหลังเขาก็ปิดลง เพื่อนของเขาเดินไปเปิดก็เปิดไม่ออก แล้วหางตาก็เหลือบไปเห็น ถึงร่างสีดำนั่งอยู่บนชั้นวางของข้างๆ พวกเขาพยายามวิ่งหนีไปทางประตูหน้า แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดมันออกได้ หันกลับไปมองร่างนั้นอีกครั้ง ร่างดังกล่าวก็เหมือนว่าจะหายไปแล้ว
क्या हुआ यार? ये कैसा बंद हुआ? ओए यार खोलो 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 यार खोलो। ये कैसा लग गया यार? खोलो यार खोलो।
แต่ใช้เวลาอยู่ไม่นาน ร่างสีดำนั้นก็โผล่ขึ้นมาอีกรอบ ระหว่างที่พวกเขาพยายามไล่เปิดประตูทุกบาน พวกเขาเชื่อว่ายินที่นี่มีพลังแรงมาก ทั้งจากการปรากฏตัวของมัน และกลิ่นที่เหม็นรุนแรงในที่ที่มันอาศัยอยู่ ทั้งหมดได้หนีไปทางประตูที่เข้ามา แต่เมื่อเปิดเข้าไปก็ต้องผวา เพราะยินตนนั้นปรากฏขึ้นมาดักทางหนีของพวกเขาไว้ มันยืนจ้องอยู่นิ่งๆเหมือนจะดูเชิง แววตาส่องประกายดูน่ากลัว ตัดกับร่างสีดำที่ดูเยือกเย็น
यार ये क्या है? बंद हो गया। वहाँ पे नहीं जाओ, वहाँ पे नहीं जाओ।
หลังจากที่โดนหลอกแบบจัดเต็ม หญิงตนนั้นก็ยอมเปิดประตูหน้า ปล่อยพวกเขาออกไปตามต้องการ อันนี้ถือว่าปล่อยกันเอาบุญเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ